ว้า คือ คือแต่ทุกคน โอ้ เมื่อยทุกคน เมื่อยลายนะอยู่ป่านะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน มันกัดใหม่ๆนะทุกคน น่าจะมันจะมาเนาะคืนนี้เนาะเอา สิลองใส่ดูทุกคน
พี่น้องตอนนี้ก็มันอยู่ป่าคือเก่านะพี่น้องเนาะ นี่อยู่กับสายน้ำเนาะธรรมชาติเนาะ โอ้ เนาะ นี่ทุกคน เราจะมากินน้ำดีนะพี่น้อง โอ้โห โคตรเย็นเลยพี่น้อง โอ้โห ธรรมศาสตร์เหลือเกินพี่น้อง ทุกคน นี่บ่ หน้าผาเนาะ ผมสวยงามพี่น้องนี่ นี่มันอยู่กับป่าเส้นเคยเนาะกับหนูเนาะ เอา นี่ก็สิพาไปลุยป่านะทุกคน พอเลยกับลุยเลยไป let's go เอาทุกคน นี่สิมาลองใส่อยู่นี่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเห็นมันขึ้นเนาะมันยังกินอยู่เนาะ นี่ทุกคน มันกัดใหม่ๆนะทุกคน น่าจะมันจะมาเนาะคืนนี้เนาะเอา สิลองใส่ดูทุกคน
เกินปืนเกินปะเอามา
เรียบร้อยนะหลังหนึ่งนะทุกคน Let's go ทุกคน มันขึ้นอยู่เทิงเนาะแต่บนอยู่เทิงทุกคน มันจะมีบอลไฟหรือ
โอ้โห นั่นทุกคนโอ้โห โดนแล้วโดนแล้วโดน โดนแล้ว หนูวายนะทุกคน โดนไปแล้วหนึ่งที่นะครับ ว้า คือ คือแต่ทุกคนเท่านั้นเนาะ เห็นลุงยาเนาะ
โอ้ทุกคน มาเลยทุกคน โอ้โห หนีทุกคนหนีนะ คนโอ้บุญใหญ่เนาะ
ใส่ได้อยู่เนาะเขาลุยอยู่เนาะพี่น้อง เอา ไปลุยกันเลยไปเป็นลังไม้อะ โอเคหมด
โอ้โหทุกคน นี่ทุกคน เอา เป็นลังต่อไปพี่น้อง ไป หาย หายโอ้ นี่จากมันอยู่นี่นะนะอ้าว โดนไปแล้วนี่โอ้โห หมดกินทุกคนนี่เห็นไหมทุกคน โอ้ย หมักพอกะหมดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่ นี่ทุกคนเห็นบอกทุกคน หมานจัดเลย ถึงเกิน ถึงเกินถึงเกิน อ่าหมักพอกมันหายทุกคนนี่ไง โอ้ เมื่อยทุกคน เมื่อยลายนะอยู่ป่านะทุกคนเนาะ ที่นี่ก็มันอยู่ป่าแล้วพี่น้อง พยายามกลับนะพี่น้องเนาะได้แต่สามตัวแล้วเนาะ หารางพันไปเนาะทุกคนเอา ไปเบิ่งรางต่อไปพี่น้อง
โอ้ โอ้โห ทุกคน นี่ครับ โอ้โห โคตรเล็กจัง โอ้ ย ทำไมว่ามันเล็กอย่างนี้วะ โอ้โห เล็กเกิน อืม ถืออยู่นะทุกคนแต่ว่า ตัวหน่อยเนาะ โอ้ย ผมมีตัวใหญ่บ่อยู่นี่เนาะ เอาตัวน้อยค่อยเนาะ ถือก็ดีกว่าบ่ถือเนาะ แต่ก็ลืมนะตักก็ใส่โอ้ ทุกคน มันเก่งขนาดเนาะ ทุกคนมาดูเนาะ ทุกคนมาดูนี่มันเก่งขนาดเนาะมันกินหมดเลยเนาะหมกพอกเนาะพี่เนาะ โอ้เสือเลยเนาะ ขนาดมัน มันคือ ทุกคน โดนทุกคนโอ้ หางยาวนะทุกคน กดจับจับ นี่ทุกคน หางยาวแต่บ่ใหญ่นะทีนี้ เอาโอเค มีอับเลย โอ้ ทุกคนเห็นบอก โอ้ย โอเคนะทุกคน อ้าหมดเลย กินนะทุกคน หมานอยู่หมานอยู่ แต่ว่าใหญ่ไปได้เนาะ เป็นหลังที่สิบนะทุกคนยังอีก ยังอีกเก้าลังอ๋อ โอ้ โอ้ทุกคน นี่อ๋อ เป็นสมดนะทุกคน หมดเนาะว้า โอ้หมดกินทุกคน โอ้โหหมานอยู่ อืม โอ้หมดหมักขนาดเลย อืมกัดเลย ทุกคน เห็นไหมทุกคน อืม โอ้เหงื่อมันจับไปใช้แล้วมันหายหมดแล้วเนาะ โอ้หมดหอก เสียดายเนาะ เอาใช้แล้วใช้แล้วก็ลืม โอ้เป็นลังเลยพี่น้อง ยังอีกเก้า เอาเสือกตึงๆทุกคน จะโดนหรือบ่เนาะ อืม โอ้โห นี่ทุกคน โอ้โห ใหญ่เบลอเลย นี่คน เห็นบ่คนโอเค เอาสรุปผลงานพี่น้อง นี่ในเกาะโตพี่น้อง เห็นแต่หางมันไอ้ต้อยเนาะพี่น้อง โอ้ใหญ่ไปเลยเลยตัวนี้เนี่ยพี่น้องนี่ ตัวนี้ใหญ่ไปเลยเลยพี่น้อง เห็นแต่หางนะพี่น้อง ก็บ่ถ่ายโตนะพี่น้องเพราะมันผิดเนาะเอา